DAMD แต่งกับคันไหนก็หล่อ วันนี้สาจะพาไปชมชุดแต่ง DAMD ที่แต่งใน suzuki jimny ค่ะ บางคนเรียกว่าจิมมี่ มอม้า จริงๆ แล้วน้องชื่อจิมนี่นะคะ แต่ไม่เป็นไรเรียกชื่อไหนก็ได้ค่ะ Up to you แรงบันดาลใจในการแต่งรถคันนี้มาจาก Mercedes-Benz G-Class อย่าง จี สี่ร้อย ดี หรือ จี สามห้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ในสไตล์การแต่งที่ให้ทั้งความหรูหรา เท่ และคลาสสิก ซึ่งตรงนี้เน้นไปในโทนสีดำ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ตะแกรงที่ครอบไฟ หรือจะเป็น bumper guard เพิ่มความออฟโรดด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กและยางเป็นยาง เอ ที ให้การลุยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซุ้มล้อใหม่เพิ่มมิติด้านข้างของตัวรถขึ้นมาด้วยกับแถบสีเงินแบบนี้ ตัวถาดและแหลกหลังคาสามารถใช้งานได้จริงรองรับน้ำหนักได้ ด้านหลังติดตั้งราวบันไดใช้งานได้จริงนะคะ ปีนขึ้นลงได้เลยค่ะ เห็นเล็กๆแบบนี้แต่นั่งสบายมากนะคะ เขาออกแบบให้เป็นแบบสี่ที่นั่งหรือจะนั่งเต็มที่ห้าคนก็ได้ค่ะ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ เขาสามารถปรับและพับลงไปแนวราบเพื่อวางสัมภาระหรือกระเป๋าต่างๆ ไปออกแคมป์และก็ไปออฟโรดด้วยกันนะคะ และในส่วนของขุมพลังนะคะ มาพร้อม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แบบ โฟร์ wheel drive เป็น Push Start พร้อมกุญแจ remote entry ติดตั้งจอ Android สามารถใช้งานได้จริง ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้แบบนี้มาหาสาได้เลยที่โชว์รูม ติดต่อทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ